ครับผมสวัสดีครับสำหรับ ชาวสวนที่ปลูกทุเรียนนะครับ พบกับช่องช่างเอ๋ทำได้นะครับ จะมาบอกวันนี้นะครับ เทคนิคนะครับ การ ปลูกทุเรียนนะครับ ให้มันรอดนะครับ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันทำยังไงนะครับ เนี่ย เราก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ คือบริเวณโคนต้นเนี่ยอย่าไปตัดหญ้านะครับ ปล่อยให้หญ้ามันคุมเลยนะครับ บริเวณรอบต้นนะครับ แต่ว่าบริเวณโคนต้นนี่ เราก็ อย่าให้มันรกนะครับ เนี่ยอย่าให้มันรกให้มันโล่งๆอย่างนี้ครับ ให้แดดส่องถึงหน่อยนะครับ เพราะว่า เวลาเราให้น้ำนะครับ ความชุ่มชื้นก็อยู่ บริเวณโคนต้นนะครับ แต่ถ้าเราตัดให้เตียนนะครับ แดดมานะครับ ส่องถึง โคนต้นทำให้ น้ำมันระเหยเร็วนะครับ อันนี้มันต้น4ปีนะครับ ทุเรียน4ปีหมอนทองนะครับ เนี่ย เราจะต่อตัดในช่วง บริเวณช่องว่างนะครับ ตัดเลยครับ ส่วนต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กก็ จะปล่อยไว้ประมาณจากโคนต้นมาประมาณ 2-3 เมตรนะครับ เนี่ยปล่อยให้หญ้าคุมอย่างนี้เลยนะครับ รอดตอนนี้ ปี7เดือนนะครับ2 เมตรกว่า อันนี้ทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ยังไม่เข้าหน้าแล้งนะครับ ยังไม่ผ่านหน้าแล้งสักฤดูกาลเลยนะครับ ทุเรียนปลูกใหม่ ก็ อันนี้ก็จะ บริเวณโคนต้นก็จะไม่ตัดหญ้าประมาณ 3 เมตรเลยนะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื้น มันอยู่ได้นานที่สุดนะครับ เวลาเราให้น้ำให้อะไรนี่ ความชุ่มชื้นก็จะ อยู่ได้นานกว่านะครับ ต้นก็ ระบบรากก็เดินเรียบร้อยนะครับ แตกยอดแตกใบแล้ว นะครับความชุ่มชื้นใต้ดิน โคนต้นก็จะดีนะครับ ก็จะเปียกสังเกตก็จะเปียกอยู่ เดี๋ยวนี้ก็เราจะให้น้ำ ระบบนะครับ ตอนนี้กำลังขุดบ่อ ปลาขุดสระอยู่นะครับ เพื่อจะให้น้ำทุเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ฤดูเกี่ยวข้าว ก็เลย คนขุดดินก็เลยไม่เข้ามานะครับ เพราะว่าสูบน้ำออกไม่ได้ เดี๋ยวน้ำเข้านา อาจจะเดือดร้อนชาวบ้านนะครับนะ อันนี้ก็ขุด ความลึกก็ประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ เราจะเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ต้นทุเรียนรอบบ่อนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ4 เดือนนะครับ โคนต้นก็ไม่ตัดนะครับ เราจะไม่ตัดเลยนะครับ ระบบน้ำก็เดินเรียบร้อยนะครับ รอ ช่วงแล้งๆนะครับ ตอนนี้ก็เดือนปลายพฤศจิกายนนะครับ66ก็จะเข้า สู่โหมดของหน้าแล้งสุดๆนะครับ แดดร้อนสุดๆนะครับ เนี่ยโคนต้นเราก็จะให้เห็นแดดหน่อย ความชุ่มชื้นก็จะดีอยู่นะครับเนี่ย ใต้โคนก็จะมีหินนะครับ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ให้แดดส่องถึงนะครับ ทุเรียนหมอนทอง ประมาณนี้นะครับสำหรับ FC ที่ปลูกทุเรียนใหม่นะครับ หน้าแล้งไม่รอดสักต้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่า รักสะอาดมากเกินไปหน่อยนะครับ ตัดเตียนไปหน่อย <laughs> ทำให้ หน้าแล้งนี่ไม่รอดนะครับเนี่ยอันนี้ทุเรียนปีนิดๆนะครับ ปี 2 เดือน นะครับ อันนี้ลองกอง ลองกองก็ทำลักษณะเหมือนกันนะครับ อายุ 2 ปีนิดๆนะครับลองกอง บริเวณโคนต้น 2-3 เมตรนะครับ เผื่อไว้เลยนะครับ ไม่ต้องไปตัดนะครับ ลองกองผ่านมา 2 ปีกว่าก็โอเคนะครับ ไม่ตายสักต้น นะครับอันนี้ข้างบนก็ทุเรียนทั้งนั้นนะครับ ทุเรียนผักหวานป่า แซมกันไปนะครับ ก็จะค่อยๆตัดหญ้าไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะติดนะครับ ไม่มีตายสักต้นเลยนะครับ สำหรับทุเรียนปีนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม คลิปดีๆมีประโยชน์นะครับสาระจากประสบการณ์จริงนะครับ สวัสดีครับ